สวัสดีครับ FC ช่องต้นไม้ร่ายรำลำนำธรรมชาติ วันนี้จะมาหาละมุดกินสักหน่อยครับละมุดเริ่มแก่เริ่มมี บางลูกทยอยสุกแล้ว ก็ได้มาลูกหนึ่งครับ รสชาติดีมากหวานกรอบอร่อยมากจนคิดว่าอยากจะ นำพันธุ์ไปขยายไปปลูกไว้ กินเสร็จผมก็เลยคัดเมล็ดไว้2เมล็ด ขั้นตอนการเพาะก็ไม่ยากครับ ให้เรานำไปแช่ในถ้วยหรือในแก้วภาชนะอะไรก็ได้นะครับ แช่น้ำอุ่นๆ ไม่เกิน50 องศานะครับ แช่ไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้น ก็ให้เราเตรียม กระดาษทิชชู่ ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่อย่างบาง ให้เราใช้หลายแผ่นหน่อยนะครับซ้อนกัน เพื่อเวลาโดนน้ำจะได้ไม่ขาด หลังจากนั้นให้เราเอาเมล็ดของละมุดเนี่ยวาง ลงไปบนกระดาษทิชชู่ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็หาที่ฉีดน้ำ ที่เราฉีดต้นไม้นะครับ มาฉีดพรมน้ำ ที่กระดาษทิชชู่กับเม็ดละมุดเนี่ยให้เปียกชุ่มไปหมดเลยนะครับ แล้วให้เราพับกระดาษทิชชู่ที่เปียกน้ำห่อหุ้ม เมล็ดละมุดเอาไว้นะครับ แล้วก็นำกระดาษทิชชู่อีกชุดหนึ่ง มาห่อหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็พับม้วน ห่อหุ้มเอาไว้ แล้วก็นำไปใส่ลงในกล่อง ที่มีฝาปิดอย่างมิดชิดนะครับ ปิดฝาไว้ให้แน่นหนา หลังจากนั้นเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่ม ไว้ประมาณสัก 10 ถึง 12 วัน เมล็ดละมุดที่เรา เก็บไว้ก็เริ่มจะออกรากนะครับ เมื่อครบ ตามประมาณ 10 ถึง 12 วันเราก็ นำกระดาษทิชชู่มาคลี่ออกดูก็จะมี เมล็ดละมุดก็เริ่มจะออกรากนะครับ เมื่อเห็นว่ารากยาวแล้วเราก็สามารถที่จะนำ ลงไปปลูกในกระถางดินที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ หลังจากเราเตรียมดินใส่กระถางไว้ แล้วก็นำไม้มาปักให้เป็นรู เล็กๆนะครับ แล้วก็นำ เมล็ดละมุด ส่วนที่เป็นรากด้านที่เป็นรากนะครับ หย่อนลงไปในรูที่เราเอาไม้ปักไว้ ให้ เมล็ดโผล่มาทั้งเมล็ดเลยนะครับแต่ให้ส่วนรากอยู่ในดิน แล้วก็บีบดินให้แน่น บีบดินตรงที่เราเอารากลงไปให้แน่น แล้วก็ฉีดน้ำให้เปียกเลยชุ่มเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นทุกวัน ไม่ให้ กระถางแห้งนะครับ หลังจากนั้น เมล็ดละมุดก็จะค่อยๆเติบโตขึ้น ทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อโตสักสูงสัก50 เซนเราก็สามารถเอาลงไปปลูกในดินได้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อกิ่งพันธุ์ ในการขยายพันธุ์หรือการปลูกละมุดไว้กินนะครับ คลิปก็จบลงไปแล้วนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ